ก็เอาเฮ้ยงั้นแกก็ชนะนะสิ
ได้มาแค่ล้านกว่าเอง
ได้มาล้านกว่าซื้อตึกได้สบายๆหลาน
ใช่แล้วเขาให้ทิปเราเท่านั้นเองอะ
ตั้งล้านกว่าเป็นแค่ทิปเท่านั้นเหรอ
เขาให้ผมมีสไตล์รู้จักทำตัวให้เหมือนคนมีเงินยังไงล่ะลุงแก่แล้วอย่าทำเป็นวัยรุ่นเลย
จะเป็นลม
ในโลกนี้ยังมีคนมีพลังจิตเห็นทะลุปรุโปร่งอีกเหรอเนี่ยฮะ <laughs> ตอนนี้เธออยู่กับฟงกัว ระวังอย่าให้เขารู้ฐานะของเธอนะ
<laughs> เท่าแกไม่ใช่อย่างนั้นคุณให้เราแค่700,000ต่อเดือนมันจะถูกเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยฉันไม่ได้บอกว่าฉันต้องการนายนะฉันต้องการหลานชายของนายต่างหากเล่า
แม้ถ้าคุณต้องการหลานชายผมก็ต้องเซ็นสัญญากับผมเรามีหุ้นส่วนกันอยู่เราต้องการบริการใช้แล้วก็ต้องเป็นโรลส์รอยเครื่องบินก็ต้องนั่ง first class
เฮ้ยไม่ต้องพูดอีกแล้ว
ที่สำคัญที่สำคัญ
ฉันจะยกสายการบินให้นายสายหนึ่งแต่นายต้องทำงานเพิ่มพอใจหรือยังล่ะฮะ
ฮะ แบบนี้ก็ยังชั่ว
นี่ฉันไม่สายการบินอยู่หลายสายนะแต่ฉันให้หลานชายนายมาชิงแชมป์โลกการพนันที่ไต้หวัน และถ้าได้แชมป์กลับมาจะเอาอะไรก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้แชมป์มาก็ไม่ได้อะไรเลย
วางใจได้ทุกอย่างสบายมาก
ความหมายคำว่าไม่ได้อะไรเลยมันจะรวมถึงความตาย
เดี๋ยวก่อนในสัญญาไม่เขียนไว้ด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ
ฉลองครบรอบ 8 ปี เมกาเบ็ด 8888 พบกับกิจกรรมและสิทธิพิเศษมากมาย คืนค่าคอมมิชชั่น 1.5% คืนยอดเสียสูงสุด 20%พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกรับเพิ่ม 100%มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 8 ปี อย่ารอช้า แอดเมกาเบ็ด8888 แล้วลุย
ท่านฟง เราได้สืบมาแล้ว ไอ้หนุ่มนั่นน่ะมันจะเซ็นสัญญากับในชงของไต้หวันพรุ่งนี้ เราต้องจับตัวเขามา จะได้ให้เขาเนี่ย ไปชิงแชมเปี้ยนโลกที่ไต้หวัน
แต่เราจะไม่บังคับเขารวมถึงการไปไต้หวัน นางทรยศ เอาไปเป็นเหยื่อหมาคน
ฉันเปล่านะฉันเปล่า
เซ็นเถอะนะทุกอย่างเป็นไปตามคำขอนะ ส่วนเงินก็จะได้ตามที่ต้องการถ้าได้แชมป์โลกการพนันกลับมายังได้เงินอีก10 ล้านเป็นรางวัลด้วย
จะให้ผมอธิบายไหมครับ
ไม่ต้องภาษาอังกฤษใช่ไหม ผมเป็น A B C โอเค
นี่ครับ
เซ็นตรงนี้ นี่หลานชายเซ็นดิ
ทำไมคนไต้หวันคนนั้นเวลาพูดจาไม่มองหน้าลุง
ไม่รู้เหมือนกันอย่าถามมากนะยังไงเราก็มีผลประโยชน์มากก่อนแล้วกัน
แต่ผมมีอะไรบางอย่างอยากจะถามเขาซึ่งหน้าน่ะ
ฮะ
มองฟ้ายังเจอดาวบางคราวก็เจอ
เท่าแกผมไม่เรื่องอยากถาม
เท่าแกนี่ผมมีเรื่องอยากถามคุณว่าถามคุณซึ่งหน้าไงมองหน้าผมหน่อยสินะ ผมอยากจะถามคุณ
เลิกถามเลยเลิกถาม ถ้าจะถาม ก็ถามทีละคนนะ
ผมอยากจะถามว่าเวลาพูดจาทำไมต้องมองข้างบนด้วย สำเร็จแล้วได้มองหน้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยรีบตามฉันเข้ามาในห้อง
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เร็วเข้าเร็ว เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ตามไป
เร็วทางออกฉุกเฉินขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนข้างบนสิวะเร็ว
ไหนเนี่ย
ขึ้นไปชั้นบน
ข้างบน
เร็ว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 เข้า
快点落楼落楼！快呀，翻转头翻转头！
老細，死下一件，死下又一件，好快就死晒㗎啫嘛！
怕什么？我这几个手下是最厉害的。
โอ้ย
หวีมุง หวีมุง ทางนี้ทางนี้
ลงชั้นล่าง
เร็ว
ไปเร็วเร็ว
ลูกพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
มาได้ทันเวลาดีไปเร็ว
ไปเร็ว
หวีม่ง คิดไม่ถึงว่าเธอจะทำอย่างนี้
ถ้าฉันจะฆ่าฟงกัวนายก็ต้องทำอย่างฉัน
โอ้โห
เร็ว
ดีจังหวีมุ่งคุณมาอยู่ข้างผมแล้ว
อยู่ข้างแกอะไรวะเธอเป็นคนของฉันนี่ข้ามซะ